อันนี้เป็นลานเล่นไอซ์สเก็ตนะครับ นี่เป็นลานเล่นไอซ์สเก็ต
E poi rimani fermo, ok?
ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็น Vienna City Hall นะครับ ที่จัดตลาดคริสต์มาสนะครับ ฝั่งซ้าย วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกหก เวลาประมาณ สามโมงครึ่งนะครับ